นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้เดินทางแสดงความยินดีกับฝ่ายบริหารเทศบาลเมืองบ้านสวน ประดับขีดให้กับนายวิชิตชิตวิเศษนายกเทศมนตรี นายชัยเดชชิตวิเศษ นายมนัสเดชชีวะ รองนายกเทศมนตรี นายวันชัยวิเศษชัยยะ ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี นายอนุพันธ์นินเทศ นางสาวนันทวรรณสิริดำรงชัยเลขานุการนายกเทศมนตรี จากนั้นนายสุชาติได้กล่าวถึงการจัดสรรวัคซีนให้กับผู้ประกันตนว่า เป้าหมายในการนำวัคซีนเข้ามาในไทยประมาณ 100 ล้านโดส มีการนำเข้ามาแล้ว 6-7 ล้านโดส เพื่อแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนภายในประเทศ กระทรวงแรงงานมีการวางแผนป้องกันการแพร่ระบาดในกรุงเทพ โดยฉีดวัคซีนให้กับผู้ประกันตน 45 จุด และได้ขอวัคซีนทั้งหมด 1.5 ล้านโดส ได้รับการจัดสรรจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี 1.5 ล้านโดส ได้รับการจัดสรร 1 ล้านโดส ฉีดวันละ 50,000 โดส ใช้เวลา 20 วัน นายสุชาติกล่าวว่าจังหวัดชลบุรีมีผู้ประกันตน 700,000 กว่าคน ระยอง 500,000 คน ฉะเชิงเทรา 300,000 คน นอกจากนี้จังหวัดปราการยังมีผู้ประกันตนแสนกว่าคน จังหวัดปทุมธานีและนนทบุรี อยุธยาประมาณ 3 ล้านกว่าคน จึงต้องขอวัคซีนในล็อตต่อไปเพื่อแก้ไขปัญหา สำหรับชาวชลบุรีที่สงสัยว่าการขอวัคซีน 1 ล้านโดสทำไมช่วยชลบุรี ในเรื่องนี้มองว่าที่กรุงเทพเป็นต้นเพลิงจึงต้องการป้องกันการแพร่ระบาดอย่างหนัก ควรที่จะระดมดับไฟต้นเพลิงก่อน จากนั้นจะกระจายไปยังจังหวัดต่างๆ โดยเฉพาะในพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC
ย้ายมาแต่ก็ถือว่าเขาทำงานที่นี่ มีประมาณ 700,000 กว่าคนกทมในกรุงส่วน ระยองมีมาสัก 4-5 แสนคนฉะเชิงเทรา 300,000 กว่าคน รวมถึงสมุทรปราการ 700,000 กว่าคนเหมือนกันปทุมนนท์อยุธยาตรงนี้มีประมาณ3 ล้านกว่าคนที่ผมจะขอวัคซีนอีกรอบหนึ่งเพื่อจะมาแก้ปัญหา ในมุมรอยต่อกทม น่าจะได้รับวัคซีนประมาณเดือนหน้านะครับในเดือนนี้ผมไม่สามารถที่จะมาช่วยโรงงานหรือช่วยผู้ประกอบการในชลบุรีได้เพราะว่า มันมีหลักเกณฑ์นะครับถ้าเราเอาย้าย1 ล้านโดสจากกทมที่เราขอไว้เนี่ยถ้าเราย้ายมาในชลบุรี สิ่งที่เราจะอยู่ไม่ได้คือหลักเกณฑ์แล้วก็ ปัญหาจะเกิดคือเราเป็นคนชลบุรีแต่ว่าเรากลายมาเอาหลักเกณฑ์เราเปลี่ยนโดยตัวเราเองแล้วจะทำให้ พี่น้องประชาชนจังหวัดอื่นๆเขาจะไม่ยอมรับในหลักเกณฑ์ของผมผมก็ต้องยอมรับว่าคนชลบุรีอาจจะมองว่าทำไมผมไม่เอามาลงชลบุรีก่อน มันเป็นเรื่องของการเห็นแก่ตัวไหมถ้าแบบนั้นเพราะหลักเกณฑ์เราบอกไปแล้วเราต้องทำที่กรุงเทพเพราะกรุงเทพเนี่ยเป็นบ้านที่ต้นเพลิง บ้านที่เกิดไฟไหม้ เรามีน้ำอยู่โอ่งนึงตุ่มนึงเราตักให้กรุงเทพ2 ขันตักให้ชลบุรีขันหนึ่งอยุธยาขันหนึ่งนนทบุรีขันหนึ่งมันไม่สามารถดับเพลิงได้ มันก็ต้องยกน้ำทั้งตุ่ม ทุ่มใส่ให้กับกทมให้จบเพื่อจะดับต้นเพลิงให้ได้พอดับต้นเพลิงได้เราก็จะมาจังหวัดรอยต่อแผนการที่เราทำไว้ทั้งหมดน่าจะจบ กรกฎาคมสิงหาผมเชื่อว่าสิงหาน่าจะจบ ในพื้นที่ EEC แล้วก็รอยต่อกทมทั้งหมด พอจบเสร็จผมก็มีล็อก3อีกประมาณ 4-5 ล้านโดสผมจะไปจังหวัดต่างๆนะครับตรงส่วนเนี้ย จะทำให้เราแก้ปัญหาได้